โอเค สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาว่ากันด้วยหลักการ พื้นฐานขับเคลื่อนหุ่นยนต์เคลื่อนที่ตามเส้นนะครับ โดยก่อนหน้านี้เราได้ทำการ เขียนโปรแกรมนะครับทดสอบค่า กึ่งกลางนะฮะหรือ middle ของตัว ค่าเฉลี่ยจากเซ็นเซอร์นะครับเมื่ออ่านพื้นสนามสีขาวนะฮะและก็ไปอ่านเส้นสีดำ หาค่าเฉลี่ยกึ่งกลางแล้วได้เท่าไหร่ ต่างๆนะครับโดยที่ ทบทวนนิดนึงนะครับเซ็นเซอร์ด้านซ้ายนะครับที่เราต่อเข้ากับพอร์ตอนาล็อก2เนี่ยเราอ่านค่ากึ่งกลางได้ ค่าเฉลี่ยกึ่งกลางได้660คือเจอพื้นสีขาวได้980พอไปอ่านเส้นสีดำเนี่ยได้ค่าประมาณ340บวกกันหาร2เลยได้660นะครับส่วนทางด้านขวา นะครับ เมื่อทดสอบเนี่ยอ่านพื้นสนามสีขาวได้980แล้วก็ไปเจอสีดำก็จะได้เส้นสีดำนะฮะได้370ค่าเฉลี่ยกึ่งกลางก็ประมาณ675นะฮะประมาณนี้บวกกันหาร2คราวนี้ในส่วนของการ เขียนโปรแกรมจะมีการอ้างอิงนิดนึงนะครับก็คือว่าเอาค่าเฉลี่ยทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเอามาอ้างอิง ในตัวอย่างในการขับเคลื่อนหุ่นยนต์นะครับก็เดี๋ยวจะแบ่งออกเป็น4กรณีนะครับ4เหตุการณ์พื้นฐาน โดยที่ตัวแปรนะครับ mid mid underscore l คือค่าเฉลี่ยกึ่งกลางทางด้านซ้ายนะครับก็ให้กำหนดค่าตรงกับ ค่าอิงกึ่งกลางที่จะ ใช้ในการเปรียบเทียบว่าตอนนั้นนะหุ่นยนต์เซ็นเซอร์ด้านนั้นนะฮะ เจอ พื้นสนามหรือเจอเส้นสนามนะครับถ้าเจอพื้น นะเจอพื้นสนามเนี่ยซึ่งมันเป็นสีขาวนะค่าที่อ่านได้จะต้องมากกว่า660นะฮะถ้าเราเปรียบเทียบแล้วพบว่ามันมากกว่า middle L ตรงนี้นะค่าคงที่ตรงนี้ ก็ตีต่างว่าเจอพื้นสนามแต่ถ้าน้อยกว่าก็แสดงว่าเจอเส้นนะครับเป็นต้นนะครับทั้งค่าเฉลี่ย ด้านซ้ายตัว L ด้านขวาคือตัว R นะครับ mid underscore R ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบกรณีทั้ง4กรณีที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้นะฮะ กรณีแรกนะกรณีที่1สมมุติว่าหุ่นยนต์เนี่ยเคลื่อนที่นะครับ ไปเรื่อยๆแล้วพบว่า ทางด้านซ้ายนะเซ็นเซอร์ทางด้านซ้ายยังเจอพื้นสนามอยู่แล้วก็เซ็นเซอร์ทางด้านขวาเจอพื้นสนามที่เป็นสีขาวอยู่ ลักษณะนี้เราก็ตีต่างว่าหุ่นยนต์เนี่ยคล่อมเส้นแล้ว เราก็สั่งให้หุ่นยนต์เนี่ยเคลื่อนที่เดินหน้าตรงต่อไปได้เลย นะครับ คราวนี้ในการเขียนโปรแกรมนะครับตรวจสอบในกรณีนี้เนี่ยก็อาจจะตั้งเงื่อนไขภายในโปรแกรม Arduino นะฮะว่าถ้า if คือถ้านะฮะเซนเซอร์ทางด้านซ้าย ในขณะการทำงานของโปรแกรมเนี่ยก็ที่ต่างว่าใน loop นะฮะมีการอ่านค่าเซนเซอร์จากอนาล็อก2นะฮะคือทางด้านซ้ายเนี่ยเอามาเก็บไว้ในตัวแปร L ใหญ่แล้ว แล้วก็ทำการอ่านค่าอนาล็อก ทางด้านช่อง1นะหรือเซนเซอร์ ทางด้านขวาเนี่ย เก็บไว้ที่ตัวแปร R ใหญ่ นะครับอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นถ้าเซนเซอร์ทางด้านซ้าย ตรวจสอบว่ามากกว่า พบว่ามากกว่า ค่า middle ทางด้านซ้าย ก็ติดต่างว่า เจอพื้นสนามสีขาวนะครับถ้าตรวจสอบแล้วมันมากกว่าเนี่ยจริงนะฮะเจอพื้นถ้าน้อยกว่าก็คือเจอเส้นสีดำจำง่ายๆนะครับโดยใช้ตรรกะตัว and เนี่ย นะครับตรรกะ and เป็นตัวเชื่อมระหว่างเงื่อนไขย่อยทั้งสองนะครับเงื่อนไขย่อยที่ว่าก็คือซ้ายกับขวานะเซนเซอร์ซ้ายเซนเซอร์ขวานะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านสำหรับเงื่อนไขนี้เวลาเราตั้งเนี่ยก็คือถ้า เซนเซอร์ทางด้านซ้าย เจอ พื้นสีขาวและ เซนเซอร์ขวาเจอพื้นสีขาวคือมากกว่าทั้งคู่ ซ้ายมากกว่าขวามากกว่า แสดงว่าคร่อมเส้นอยู่แล้ว ก็สั่งให้หุ่นยนต์เนี่ย forward นะเดินหน้าตรงไป ได้เลยนะฮะ อันนี้คือกรณีแรก ต่อมาคือกรณีที่ 2 กรณีที่2เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าหุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะไปเจอเส้นโค้งหรืออะไรต่างๆหรือเดินเบี้ยวนะครับ ก็อาจจะทำให้มีทีท่าว่าจะหลุดนะฮะไปทางขวามือนะครับ เป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การที่หลุดเส้นไปทางขวามือนั่นคือหุ่นยนต์เนี่ย เคลื่อนที่มาแล้วพบว่าเซ็นเซอร์ซ้ายมันไปทับเส้นนะเซ็นเซอร์ไปเจอเส้นนะก็ทับเส้นอยู่ แล้วเซ็นเซอร์ขวาทางด้านขวานะฮะเจอพื้นสนามสีขาว นะครับ ในกรณีที่เราจะตรวจสอบว่าหุ่นยนต์เนี่ยเคลื่อนที่เป็นลักษณะนี้หรือเปล่านะครับ คือซ้ายเจอเส้นและขวาเจอพื้นขาว นะครับ ก็เขียนโปรแกรม เงื่อนไขนี้ขึ้นมา ถ้า if ก็คือถ้านะฮะ เซนเซอร์ซ้ายน้อยกว่าเห็นไหมฮะซ้ายน้อยกว่าก็คือเจอดำและขวามากกว่า middle R คือเจอขาว นะฮะซ้ายเจอดำขวาเจอขาว ถ้าตรงกับเงื่อนไขนี้ เราก็สั่งให้หุ่นยนต์เนี่ยตบกลับมาทางซ้ายเพื่อพยายามกลับไปคร่อมเส้น เพราะว่าเราต้องการสั่งการให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ เดินตามเส้นคือคร่อมเส้นนั่นเองนะครับ ก็เลยสั่งให้ spin left กลับมานะฮะ ถ้าเจอเงื่อนไขนี้ spin left SL นะด้วย speed เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะ บางทีก็ 50 60 อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ไปปรับจูนเอา อันนี้คือกรณี 2 ส่วนกรณีที่ 3 นะครับ กรณีที่ 3 ก็อาจเป็นไปได้ว่าหุ่นยนต์กำลังจะหลุดไปทางซ้ายมือนะ ในกรณีที่หุ่นยนต์กำลังจะหลุดไปทางซ้ายมือก็จะเจอกรณีนี้ฮะคือเซ็นเซอร์ทางด้านซ้ายเจอพื้น สีขาวเซ็นเซอร์ขวาเจอเส้นสีดำกำลังจะหลุดละถ้าเราพบว่าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราต้องสั่งขับเคลื่อนยนต์ให้ spin right กลับขึ้นมานะฮะพยายามตบไปทางขวา กลับไปคร่อมเส้นให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งเงื่อนไขในโปรแกรมก็จะตั้ง if ถ้าเซ็นเซอร์ซ้ายนะฮะ มากกว่าตรวจสอบว่ามันเจอพื้นสีขาวใช่ไหมก็ใช้มากกว่าและ นะ and ตรรกะเชื่อมเหมือนเดิม และเซ็นเซอร์ทางด้านขวานะฮะ มีค่าน้อยกว่าคือตรวจสอบว่ามันเจอสีดำหรือเปล่าเจอพื้นสีดำเจอเส้นสนามสีดำหรือเปล่านะครับถ้าใช่ในกรณีจริงก็ spin right นะสั่งให้ SR คือ spin right ไป นะครับด้วย speed ค่าหนึ่งคือ 60 ในที่นี้นะครับ ส่วนกรณีสุดท้ายกรณีที่4นะครับก็เป็นไปได้ว่า ใน บริเวณสนามของเรา มีเส้นตัดนะครับมีเส้นตัดหรือว่าทางแยก นะครับก็เป็นไปได้ซึ่งถ้าเกิดในกรณีนั้นเนี่ย ก็จะพบว่านะครับ เซ็นเซอร์ซ้ายและเซ็นเซอร์ขวาเนี่ยเจอ เส้นสีดำพร้อมกันนะครับทั้งซ้ายและขวาเจอเส้นสีดำพร้อมกัน คือถ้าเป็นในกรณีอย่างเงี้ยต้องดูว่า ตัวสนามมีภารกิจให้เรา ทำงานอะไรนะครับก็ขึ้นอยู่กับภารกิจของเราบางครั้งเราอาจจำเป็นต้องข้ามเส้นตัดที่1ไปก่อนเส้นตัดที่2ข้ามไปไปเจอเส้นตัดที่3แล้วต้องเลี้ยวซ้ายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือลำดับของโปรแกรมขึ้นอยู่กับภารกิจละว่าการเจอเส้นตัด ในครั้งนั้นๆเนี่ย1ต้องการให้ หุ่นยนต์ทำไมฮะ หยุดอยู่ที่เส้นตัดเลยหรือเปล่า2อาจจะสั่งให้หุ่นยนต์เนี่ยข้ามเส้นตัดไปนะฮะ กรณีที่3ก็อาจจะสั่งให้หุ่นยนต์เมื่อเจอเส้นตัดนี้แล้วทำการเลี้ยวซ้ายก็ได้นะฮะหมุนตัวเลี้ยวซ้ายเพื่อเปลี่ยนเส้นทางไปทางซ้าย หรือ กรณีที่4อาจจะให้หุ่นยนต์ข้ามเส้นตัดแล้ว เลี่ยงไปทางขวานะฮะก็คือหมุนตัวลักษณะ90นะเปลี่ยนเส้นทางไปทางขวา อย่างนี้เป็นต้นเราก็ต้องไปเขียนโปรแกรมในการ สั่งการเพิ่มเข้าไปเมื่อเจอกรณีนี้นะครับก็ว่ากันไป คราวนี้ภายในโปรแกรมนะฮะเวลาตั้งเงื่อนไข ตรวจสอบเงื่อนไขเจอเส้นตัดเนี่ยก็ ใช้เงื่อน if นะตั้งเงื่อนไข if ถ้า ซ้ายนะฮะมีค่าน้อยกว่าก็คือเจอเส้นใช่ไหมและ เซ็นเซอร์ทางด้านขวาน้อยกว่า mid r ก็คือเจอเส้นนะซ้ายเจอเส้นขวาเจอเส้นก็ แล้วแต่ว่าจะให้สั่งการ1ใน4กรณีนี้ยังไง นะครับ คราวนี้ตัวอย่างนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะ ตีเส้นสนามเป็นลักษณะเส้นแบบพื้นฐานเลยนะฮะเป็นเส้นสี่เหลี่ยมเนี่ยลักษณะเนี้ยนะฮะโค้งสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย แล้วเราจะเขียนโปรแกรมนะครับสั่งการให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยเคลื่อนที่ตามเส้นนะครับแบบอย่างง่ายนะครับใช้เซ็นเซอร์2ตัวที่ติด ใต้ฐานหุ่นยนต์นะครับ นี้กลับไปที่โปรแกรม Arduino นะครับ ลองกลับไปที่โปรแกรม Arduino เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับก็ประมาณนี้ เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราลอง ใช้ เงื่อนไขนะครับจริงๆใช้เงื่อนไข3เงื่อนไขแรกที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยก็สามารถที่จะขับเคลื่อนหุ่นยนต์เนี่ยเคลื่อนที่ตามเส้นอย่างง่ายได้นะได้แล้วนะ คราวนี้เริ่มต้น ของโปรแกรมนะครับ สมมุติว่าเราต้องการ กำหนดค่านะครับกึ่งกลางเนี่ยเตรียมเพื่อที่จะมาใช้งานภายในโปรแกรมของเราจากการทดสอบก่อนนี้เนี่ยสมมุติว่า ประกาศตัวแปร mid r และ mid l ขึ้นมานะครับ int mid l อันนี้คือค่าเฉลี่ยตัวแปรจะเก็บค่าเฉลี่ยแบบคงที่ไว้นะครับ ซึ่งซ้ายก็มีค่าเท่ากับ660นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ mid r ทางด้านขวาที่เราทำการทดสอบ แล้วหาค่าได้ของพี่จะเป็น675ของน้องๆเป็นเท่าไหร่ก็กำหนดไปนะครับตามที่ คำนวณได้นะครับแต่ถ้าวันหน้าสภาวะแวดล้อมของสนามเปลี่ยนไปเนี่ยเราก็มากำหนดค่า ทั้ง2ตัวนี้ใหม่นะฮะซ้ายและขวาใหม่ก็ขึ้นอยู่ว่าใน ภาวะ ที่สนามนั้นเนี่ยมันไปอยู่อีกที่หนึ่งสภาวะแสงเปลี่ยนนะครับก็กำหนดตอนต้นของโปรแกรมตรงนี้ให้เปลี่ยนแปลงตามไปนะครับมันก็จะส่งผลให้ เงื่อนไขภายในโปรแกรมต่างๆที่เรากำหนดเป็นลักษณะของตัวแปรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนหลายๆจุดพร้อมกันเลยมันจะทำให้การทำงานสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับถัดมาเริ่มต้นปล่อยตัวหุ่นยนต์เนี่ยก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับ ให้ใช้คำสั่งโอเคนะครับเริ่มต้นรอการกดปุ่มโอเคแล้วหุ่นยนต์ค่อยออกตัวนะครับจะเซฟหน่อยนะครับหลังจากนั้นนะครับโปรแกรมนี้อาจจะยาวขึ้นมานิดหนึ่งนะ โอเคไม่เป็นไรพิมพ์ตาม เริ่มต้นเนี่ยในการทำงานของลูปหลังจากกดปุ่มโอเคเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะตั้งเงื่อนไขทั้ง3เงื่อนไขแรกที่เราว่าไปนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำเลยก็คือ เราต้องอ่านค่า ของเซ็นเซอร์หรือว่าค่าอนาล็อกทั้งซ้ายและขวา นะครับเข้ามาอย่างต่อเนื่องในลำดับแรกนะครับในนี้ก็อ่านค่าจากตัวแปร ตั้งค่าตัวแปรเป็นชื่อ left แล้วกันนะครับเซ็นเซอร์ทางด้านซ้าย อ่านค่าอนาล็อก ทางด้านซ้ายคืออนาล็อก2นะครับหลังจากนั้นทำการ copy นะครับ อ่านค่าช่องอนาล็อก1ซึ่งก็คือเซ็นเซอร์ทางด้านขวานะครับเซ็นเซอร์จับเส้นนะฮะเปลี่ยนชื่อตัวนี้นิดนึงให้มันสอดคล้องกับการทำงานโปรแกรมจะได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเงื่อนไขแรกลอง ตั้งเงื่อนไขจากที่เราดูจาก PowerPoint เมื่อกี้นี้ถ้านะครับ ตั้งท่ารอไว้ก่อนนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์ซ้ายนะครับเซ็นเซอร์ซ้ายค่าที่อ่านได้จากเซ็นเซอร์ซ้ายก็คือชื่อ left นะครับอ่านค่าแล้วพบสีขาวก็แสดงต้องตรวจสอบว่ามากกว่าถูกไหมฮะมากกว่า ค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยคืออะไรครับ mid ของทางด้านซ้ายคือด้านไหนก็ด้านนั้นนะฮะเวลาเปรียบเทียบเนี่ย ซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวาเทียบกันนะฮะ และใช้เงื่อนไข and เนี่ยเป็นตัวเชื่อมระหว่างเงื่อนไขย่อยของค่าจากเซ็นเซอร์ด้านซ้ายและด้านขวานะครับเปรียบเทียบ สองเงื่อนไขย่อยร่วมกันโดยใช้ตรรกะ and นะครับถ้าเงื่อนไข ใดเงื่อนไข คือพูดง่ายสรุปเงื่อนไข2เงื่อนไข เป็นจริงทั้งคู่ผลลัพธ์ทำให้ เป็นจริงเนี่ยมันจะทำงานภายในบล็อกของ if นั้นๆนะครับ คราวนี้มาตรวจสอบเซ็นเซอร์ทางด้านขวากันบ้างนะครับตรวจสอบว่า เจอซ้ายเจอขาวขวาเจอขาวหรือไม่นะครับถ้าใช่สั่งให้เดินหน้าต่อไปแสดงว่าติดต่างมาคล่อมเส้นอยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้ก็เลยเป็น mid ของฝั่งตัวเองก็คือ mid ทางด้าน right นะครับถ้าใช่จริง ก็สั่งให้เดินหน้าไปนะครับในที่นี้เอาแบบ speed ต่ำๆนะครับ40นะพอให้เห็นผล แต่ถ้ามันช้าไปเราค่อยมาปรับ speed ทีหลังก็ได้ เห็นไหมอันนี้คือเงื่อนไขที่1นะครับที่เราเขียนโปรแกรมตรวจสอบว่า หุ่นยนต์เนี่ยคล่อมเส้นแล้วหรือยังนะถ้าคล่อมเส้นอยู่ก็ให้เดินหน้าต่อไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยกรณีที่2จะตรวจสอบว่าหุ่นยนต์เนี่ย ทางด้านซ้ายทำไมฮะไปเจอเส้น กำลังจะหลุดเส้น นะครับไปทางด้านซ้ายอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ Copy มาเป็นเงื่อนไขที่2นะครับCopy มาแล้วนะอันนี้คือเงื่อนไขที่2ชุดนี้นะครับที่ Copy มาจากด้านบน คราวนี้มาเปลี่ยนเครื่องหมายนิดนึง เงื่อนไขที่2เนี่ยที่เราจะตรวจสอบก็คือตรวจสอบว่าถ้าเซ็นเซอร์ซ้ายนะฮะเจอเส้น แต่ว่าเซ็นเซอร์ทางด้านขวาเนี่ย ยังพบพื้นอยู่ แสดงว่าหุ่นยนต์กำลังจะหลุดนะฮะจะหลุดจากเส้นเนี่ย ไปทางซ้ายเพราะนั้น ฝั่งไหนจะหลุดเราก็ตบกลับไปทางฝั่งนั้นนะฮะในที่นี้ก็คือ SL นะครับก็ spin left ไป นะครับตบกลับไป โอเค เสร็จเรียบร้อยก็เหลืออีกเงื่อนไขสุดท้ายนะครับก็ Copy นะครับ Copy เงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งก็ได้ pattern เหมือนกันนะครับเงื่อนไขที่3หุ่นยนต์กำลังจะ คือฝั่งไหนพบเส้นอะตบไปฝั่งนั้นนะครับ ตรงนี้ก็มากกว่าแล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นน้อยกว่าให้ด้านขวาเนี่ยเจอเส้นบ้างเห็นไหมฮะ ถ้า ด้านซ้ายเจอ พื้นสนามด้านขวา เจอเส้นนะครับเพราะว่าที่เจอเส้นเพราะว่ามันตรวจสอบเป็นจริงพบว่ามันน้อยกว่านะฮะน้อยกว่าก็คือเจอเส้นสีดำ ต้องตบกลับไปฝั่งนั้นเพื่อกลับไปคล่อมเส้นให้ได้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น spin right นะครับ ที่ 40% ของกำลังสูงสุดเหมือนกันหมดนะครับ คราวนี้สังเกตว่า speed ตรงนี้เรา fix ไว้ที่ 40 ใช่ไหมฮะ เราก็สามารถปรับแต่งนิดนึงก็ได้ให้โปรแกรมเนี่ยมัน แก้ไขโปรแกรมได้สะดวกขึ้นในอนาคตนะ เช่น SP ของเรากำหนดตัวแปรตัวแปรหนึ่ง มีค่าเท่ากับ 40 semicolon นะ เราก็บอกว่าตรงนี้แทนด้วย SP เป็นตัวแปรที่มากำหนดค่าของ speed SP SP อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็กลายเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย ก็จะเป็น 40 มีค่าเป็น 40 เหมือนกันหมดเลย แต่ถ้าวันหน้าถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็น 30 อย่างเงี้ยเราก็มาแก้ไขที่จุดเดียวเห็นไหม SP มีค่า 30 ดังนั้นจุดนี้ก็ถูกเปลี่ยนเป็น 30 30 30 อัตโนมัติ และยิ่งถ้าเกิดอนาคตเราโปรแกรมของเราเนี่ยมีชุดคำสั่งรูปแบบนี้มี 20-30 จุด เราไม่ต้องไปนั่งแก้ทีละ 30-40 จุด เราแก้ที่จุดเดียวก็จะส่งผลถึง 30-40 จุดที่ว่านั้น นะครับ ก็จะทำให้สะดวกขึ้น นะครับ เอาล่ะ เขียนโปรแกรมเสร็จนะครับ ทดสอบโปรแกรมซิมีข้อผิดพลาดและทำงานถูกต้องไหมนะครับ เราทำการเปิด power แล้วก็ ดาวน์โหลด เห็นไหมฮะ มีข้อผิดพลาดเขาแจ้งว่า right was not scope เห็นไหมเราก็ไปตรวจสอบดูว่า right อ๋อเราพิมพ์ตกตั้งแต่แรกไม่ได้ compile ตรวจสอบเลยลองดูนะฮะ แก้ไขดู หลังจากนั้นนะครับ พอเขียนโปรแกรมเสร็จอัปโหลดอะไรเสร็จต่างๆนะครับ เราก็จะไป ดูที่สนามกัน นะครับ กลับมาที่สนามเราจะมาเริ่มปล่อยตัวหุ่นยนต์กันนะครับ ที่สนามจับหุ่นยนต์คอมเส้น นะครับ แล้ว กดปุ่มโอเคนะครับ ลองดูซิว่า โอเคนะฮะ การเคลื่อนที่ได้อยู่ โอเค พอได้พอได้ คราวนี้ลองกลับฝั่งดูนะครับ ลองกลับฝั่งหุ่นยนต์ ดูซิว่ายังทำงานได้ถูกต้องคล้ายๆเดิมไหม โอเค ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ถัดมานะครับ คราวนี้ลองถัดมา เราจะลองทดสอบ ให้มัน วิ่งเร็วขึ้น นะครับวิ่งเร็วขึ้นอีกสักนิดหนึ่งมันจะหลุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เราลองกลับมาแก้ไขโปรแกรม ตอนนี้เราวิ่งด้วย speed นะครับ ไม่ว่าการเดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาของเราเนี่ย speed คือ30นะฮะ อันนี้อยากวิ่งให้มันเร็วขึ้นนะครับ เช่นว่าอ่ะสัก 40 นะครับ แก้ไขโปรแกรมเสร็จ อัปโหลดเข้าไป หลังจากอัปโหลดเสร็จปุ๊บ ปล่อยตัวหุ่นยนต์ ที่สนามนะครับ เหมือนเดิม ดูซิวิ่งเร็วขึ้นไหม มีผลขนาดไหน ดูขึ้นมามี speed ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่วิ่ง100เนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่นะ ว่ากันไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพัฒนาโปรแกรมขับเคลื่อนหุ่นยนต์เคลื่อนที่ตามเส้นนะครับ